ตามกระแสหมอลำ กดติดตามนำแหน่เด้อ
สวัสดีพี่น้องแฟนคลับที่กำลังรับชมในตอนนี้เบิร์ดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แอดมินจะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เนาะของหมอลำเสียงวิหคเนาะ หลังจากที่มีกระแสโพสต์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะ โพสต์ว่าหมอลำเสียงวิหคปี 3 คือเงียบแท้ คือบ่มีการเคลื่อนไหวเนาะ ด้านหัวหน้านกพงศกรก็ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเนาะพี่น้อง ชี้แจงว่าหมอลำเสียงวิหคปี 3 มีการทุ่มงบปีนี้เนาะ ลงทุนประมาณ 10 กว่าล้านพี่น้อง เพื่อผลงาน และข้อพิสูจน์สำหรับคิวงานในช่วงที่ผ่านมาคือช่วงโควิด ก็มีการไลฟ์สดหมอลำเสียงวิหคทั้งหมด 66 EP คอนเสิร์ต NY อีก 12 งานเนาะพี่น้อง สรุปว่าตลอดฤดูกาลในช่วงที่ผ่านมา หมอลำเสียงวิหคทำการไลฟ์สดไปแล้วประมาณ 170 คิวงาน อันนี้ก็คือไลฟ์เฉพาะกลุ่มปิดเนาะพี่น้อง มี FC แฟนคลับซื้อบัตรสนับสนุนครั้งละบ่ต่ำกว่า 3-5,000 คน อันนี้ก็ถือว่าแฟนคลับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ ให้แรงเชียร์สนับสนุนทั้งหัวหน้านกพงศกร น้องยูกิเพ็ญผกา แล้วก็ติดตามผลงานศิลปินภายในวงหมอลำเสียงวิหคเบิดสุผู้สุคน เพราะฉะนั้นในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้เนาะ เพิ่นก็ได้ลงทุนใหม่เบิด บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดฉากใหม่ ลงเวทีใหม่ ลงไฟใหม่ แล้วก็ประกาศรับสมัครแดนเซอร์ นักร้อง แล้วก็เฮ็ดชุดใหม่ คอสตูม ลุคใหม่ทั้งหมด สำหรับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้เนาะ ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวหมอลำเสียงวิหค ได้ที่เพจหมอลำเสียงวิหค หรือว่าจะเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวของหัวหน้าวงพงศกร แล้วก็เฟซบุ๊กแฟนเพจของน้องยูกิเพ็ญผกา ก็สามารถทักเข้าไปได้นะคะพี่น้อง ไปให้กำลังใจ หรือว่าติดต่อสอบถามคิวงาน สอบถามคิวงานว่าว่างบ่ ค่าจ้างเท่าใด อยากให้ทางหมอลำรับใช้เนาะพี่น้อง ทำการแสดงเพื่อสร้างสีสัน และก็มอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับทางบ้าน ขออนุญาตหยิบคลิปบางช่วงเนาะพี่น้อง จากการไลฟ์สตรีมของหมอลำ จากเพจหมอลำเสียงวิหค มาให้พี่น้องฟังว่าหัวหน้านกพงศกรได้มีการชี้แจงว่าจั่งใดแน่ กะตามที่แอดมินได้แจ้งให้ฟัง ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามและก็รับชม แล้วพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ครับ ทุ่มทุนสร้างเกือบ 10 ล้านครับ ฤดูกาลปีที่ 3
อลังการแท้แน่นอน
แม่นครับ ปีนี้ บ่ว่าสิเป็นเวที ไฟแสงสีเครื่องเสียง
ครับ
ปรับปรุงทุกอย่างเปลี่ยนใหม่เบิด
พี่น้องพวนเบื้องไล่กับไปบอกได้เด้อ เสียงวิหคไม่ได้เงียบนะครับ
อยากโพสต์ซื่อๆดอกเห็นนั่นเขาเจ้าโพสต์อยู่ในหมอลำแฟนคลับ .com
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ว่าแบบตรงไปตรงมา
แม่น
บัดนี้พอไปเห็นบางคอมเมนต์นั่นสิก็
คือว่าเฮาเงียบจะจิตดิ
บางทีมันเป็นแรงเสียดทานนะครับ มันเป็นพลังลบ
ใช่ พลังลบ
ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเท่าไหร่กับเรื่องเหล่านี้
แม่น
นะครับ บัดนี้ก็เลยมาโพสต์ให้เพิ่นฮู้ว่า ถ้าจะเพิ่นติดตามผม
แม่น
เพิ่นอาจจะติดตามนก แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้ติดตามเพจเสียงวิหค
แม่น
เพราะว่า นกนี่สิบ่ค่อยได้โพสต์เกี่ยวกับงานเพราะเท่าใด เพราะว่าเราใช้เพจหลัก
ครับ
เพราะว่าเพจหลักนี่คนติดตามเกือบ 400,000 แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวผมก็สิโพสต์แบบไร้สาระไปนะ
<laughs>
แคปชั่นแบบแบ๊วๆเนี่ย แบบวัยรุ่นนะครับ
ส่วนมากก็สิเป็นแฟนคลับทางอื่น
แม่น แล้วบัดนี้ผมเลยบอกว่า สุดท้ายก็อยากบอกให้เพิ่นว่ากรุณากดติดตามเพจหมอลำเสียงวิหคด้วย เพิ่นสิได้รู้ความเคลื่อนไหว แล้วก็กลุ่มศิลปินก็ยังเหนียวแน่น สิมาว่าข่อยยุบวงจังใด
คนกดติดตามเพจเฮา 300,000 กว่าพุ้นน่ะ
ครับ ผมบอกเลยว่าฤดูกาลนี้นะครับ พี่น้องอาจจะเงียบในจักหน่อย เงียบนี่คือหยัง เงียบเงียบ ถึงว่าในโซเชียลเฮาสิเงียบ
ครับ
ฤดูกาลปีที่ 3 แต่ว่าทำงานทุกวัน
ทำงานทุกวัน
ทุกมื้อนี่ผมบ่ได้ไปไสเลย ได้อยู่แต่บ้าน
เดี๋ยวให้เฮาเป็นการเซอร์ไพรส์พี่น้อง เฮาตุ้มเทื่อเดียวเลยเขาเอิ้นว่าม้ามืด
แม่น ตุ้มเทื่อเดียวเลย <laughs> อย่าฟ้าวเว้า อย่าฟ้าวเว้า ต้องมาพิสูจน์ครับ
ครับ
ต้องมาพิสูจน์วันที่ 7 ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ
ที่บ้านคอนสาย อำเภอกู่แก้วของเฮานี่เองครับ
ครับผม
วันที่ 13 นี่นะครับ เป็นแค่
เป็นแค่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม เอาไล่ไปเบิ้ง
เอาไล่เบิ้ง แต่ว่าเวที 11 ห้องครับ
ครับ
ฉากนี้ที่เป็นฉากของหมอลำเสียงอีสาน อันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นกน้อยอุไรพร และก็น้องแป้งเสียงอีสานครับ ผู้บริหารคนรุ่นใหม่เป็นพี่เป็นน้องกัน
แม่น เพราะว่าเวทีเฮาบ่ทันได้แล้ว